เออ อุ้ย โอ้โห ขอดี โอ้โห โอ้โห เออ โอ้โห เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Assassin's Creed Valhalla หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานเนี่ยผมแอบเล่นไปเยอะเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าหมด passion ที่จะเล่นเกมนี้เหลือเกิน โอเคสำหรับในเรื่องตอนนี้นะฮะผมเดินทางเนื้อเรื่องมาถึงตอนที่เราจะบุกไปที่ดินแดนใหม่กันแล้ว และตอนนี้เราก็จะไปคุยกับซิกไก่กันเลยการที่เราจะเดินทางไปที่ดินแดนใหม่กัน ไปเลยฮะ
Are you ready to set sail, Eivor?
I'm ready.
เมื่อเราพร้อมสำหรับ
Let's take to the water and leave unbothered while we have the chance.
การเดินทาง ซิการ์ดและพรรคพวกคน อื่นๆก็พร้อมเช่นกัน
That chance has passed. Look.
แต่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับการเดินทางครั้งนี้
Sigurd,
โดยเฉพาะ
what is this assembly? What are you planning?
เซบิยอน
An exit, father. As graceful as I can.
เมื่อไม่สามารถเป็นราชาในบ้านเกิดของตน
For if I cannot be king in the land of my birth,
ได้ ซิการ์ดก็พร้อมที่จะเริ่มต้นตำนานบทใหม่ใน
I will start a new saga in England.
อังกฤษ และด้วยความเป็นพ่อ
Eivor speaks for both of us, father.
เซบิยอนทำได้เพียง
You gambled your honor and you lost your family.
ส่งลูกชาย ของเขา ไปอย่าง ปลอดภัย
I hope the trade was worth it.
Anger and sadness wrestle for my heart, but I am glad you'll leave this place alive.
เอาวะ สุดท้ายเราก็ได้ไป ขึ้นเรือกันเถอะซิการ์ด ขึ้นเรือไปที่อังกฤษแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน <laughs> ยิ้มยิ้มแป้น
A time for tears is over, you weeping sacks of wool!
ลูกเรือทุกคน
Put some muscle into those pulls!
Ration your strength, dog. We have an ocean to cross.
All right, you lazy backrout. Sigurd, what's our course? The sons of Ragnar established a settlement near the coast. We set sail for that. Bragi, sing a song to lift our hooves. To rouse the gods!
Sing a song.
Inspire a mighty fart from Thor to speed us to England! Or Valhalla!
<laughs> ไอ้ Assassin's Creed Valhalla ได้เริ่มสักที อยู่ดินแดนน้อยมานานเหลือเกินนะฮะประมาณ 5 ชั่วโมงได้ ที่เปิดดูว่าเล่นไปแล้วกี่ชั่วโมงนะ แต่ว่าเราก็ไปเก็บอะไรหลายๆอย่างมาเยอะแยะเลยฮะ
Let us get a closer look.
เอาวะดูเหมือนว่าเราจะมาถึงแคมป์ของ ลูกของแร็กนาแล้วนะฮะ ซึ่งแร็กนาเนี่ยเป็นคนที่บุกเบิกอังกฤษของพวกนอร์สนะฮะ แต่ว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์ของแคมป์เนี่ยจะไม่ค่อยสู้ดีนะฮะ ว่ามีแต่ เต็นท์
Those are not Norsemen. They're too ragged and soiled.
แล้วก็ทหาร
We should proceed on foot,
เพียงไม่กี่คน
lest they spot the boats.
เมื่อถึงสถานที่ตั้งของหมู่บ้านลูกชายของแร็กนา ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่อยู่แล้ว มีเพียงพวกโจรเท่านั้นที่รอเราอยู่ และพวกมันก็ไม่ต้อนรับเราเท่าไหร่นัก
You there! Give us your name.
ว้าว
Let's finish them!
เป็น พวกโจรเหรอ เออ
You have what you wish for, Dag.
อะไรอุ้ย
It feels like home already!
ตายนี่อีกแล้ว อุ้ย มา อุ้ย กระตุกอะไรกันเนี่ยฮะ มา เออ มาดิ มา มา เออ ดับ มานี่อุ้ย เออ ดับไปซะ มาเฮ้ยขอรุดหน่อยขอรุดหน่อยรุดก่อนรุดก่อน เอ้ยอุ้ยโอ้โหกัดจะบล็อกซะหน่อยอุ๊บอุ๊ยไม่โดนเว้ยเอ้ยมาดิมาดิเข้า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 มาดิ อุ้ย ทำไมปามีดอย่างนั้น ไป อุ้ยอุ้ยโอ้โหแทงจึก ล่วงทหารเราล่วงทหารเราเหรอข้างบนเห็นธนู
Have a look around, all of you. I want no more surprises.
หมดแล้ว
Right. I'll check the longhouse.
โอเคฮะ ต้องดูว่า มีใครซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่เป็นอะไรหรอก เหลือใครอยู่ไหมนะ
Look here, they ate rat.
Wait. Who are you? Are you with those brigands as well?
Sigurd, Dag, in here. Those men had prisoners.
นักโทษเหรอ
You there!
เมื่อไป ถึงบ้านหลักดูเหมือนว่าพวกเขาจะ
Untie us! Let us walk and we will not hurt you!
จากที่นี่ไปนานแล้ว
Quite bold in those bindings.
มีเพียงพ่อค้าสองคน
I like your spirit.
ยาลิ และโลวาน
We are very agreeable people, I promise.
เท่านั้น ที่มาที่นี่เพื่อ ที่จะทำการค้าขายกับบุตรแห่งแรกนา
You need not kill us.
We have no need or wish to hurt you.
เพื่อ ตั้งรกราก อย่างมั่นคง ซิ กาจึงเข้าหาพวกเขาอย่างเป็นมิตร
What are your names?
และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่
Yanli, I'm a merchant.
Yanli, Rowan, I am Sigurd Jarl of Fornburg, son of Styrbjörn. This is Eivor and Dag. Both of you are free to go, but more than welcome to stay if you're willing to pull your weight.
We'd be happy to, if only to get back on our feet.
Then let it be done. The Raven Clan welcomes you.
I have a good feeling about this place.
Honored family, friends, welcome to your new home.
อ๋อ ไม่ใช่สงบสุขได้ไม่นาน นี่คือเด็กๆเรามาถึงแล้ว ชาวบ้าน ทหารและคนอื่น และเมียของซิการ์ด และนี่จะเป็นบ้านใหม่ของเรา ถูกต้องหรือไม่ ใช่หรือพ่อ ชอบหรือไม่ ใช่แล้ว นี่ไงกำลังทำความสะอาด เมอร์เซียเหรอ อย่างเท่ เท่จัดจัด หูยความเขียวนี้ เห็นสีขาวมาตั้งนาน นี่แหละที่ตามหาใน Assassin's Creed อุ๊ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม
Fine work. A longhouse to rival any I've seen. Now come. Randvi has found something I would like you to see.
อะไรสิ ขอดูหน่อย
Eivor, Sigurd, I give you England and its four kingdoms.
อังกฤษ นั้นประกอบไป ด้วยอาณาจักรทั้งสี่คือเมอร์เซีย
Mercia,
อีสต์อังเลีย
East Anglia,
นอร์ทัมเบีย
Northumbria, and Wessex.
และเวสเซ็กซ์ ดิน แดนที่เราอยู่นี้ไม่มีแม้แต่
Where are we?
Here,
ชื่อ
in this unnamed copse of trees.
เราจึงตั้งชื่อมันว่า เลเวนสตอฟ
Unnamed?
หมู่บ้านแห่งเรเวน
We cannot let that stand. What will we call this place?
I might have an idea. Ravensthorpe, the village of ravens.
เอาวะโคตรเท่
I like it.
และเพื่อให้หมู่บ้านของเรามั่นคงโดยเร็วที่สุด
Agreed. We should begin with a forge. Can you help Gunnar get working again?
สิ่งสำคัญก็คือการทำให้โรงเหล็กเริ่มต้นทำงานให้ได้โดยเร็ว
We'll need cargo, supplies.
For that our neighbors will provide,
หน้าที่ของเรา
whether they wish to or not.
จึงต้องช่วยกุนนาเพื่อ
Scarcely arrived, and now we must raid.
สร้างโรงเหล็กของเขา
We cannot master this land merely by asking.
I'll go and speak with Gunnar now.
Good work, my dear. And what else have you found?
เอาละฮะดูเหมือนว่าเราจะได้ พื้นที่ดินแดนในอังกฤษแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องทำให้พื้นที่หมู่บ้านนี้พร้อม ด้วยการทำให้โรงหลอม หรือโรงตีเหล็กของเราพร้อม ฮะ
Not a bad place, Eivor. Not at all.
เป็นสถานที่ที่ดีใช่ไหมล่ะคุณนะ
Can I help you with anything?
Sigurd wants your forge up and running as soon as possible. For that, we need supplies and riches.
Ah, you mean to go a Viking then? Good, good. How I miss those days.
คุณนาให้แผนที่ที่ได้มาจากพวกโจร
Ransacking and pillage, blade singing and
และเพื่อ หมู่บ้านที่มั่นคง
shield splintering.
เราจึงต้องออกปล้นกันแล้ว
<laughs> Take the map with you and put it to better use than they did.
เอาละฮะ ได้แผนที่มาแล้ว และตอนนี้ที่เราก็คือ ขึ้นเรือ แล้วก็ออกไปปล้นสะดมกันดีกว่า <laughs> เอาละฮะ ผม
We will crack these Christian
ได้ที่ที่เราจะไปแล้ว
row of hen's eggs!
นั่นก็คือ
The Saxons know we are here, though.
โบสถ์ที่เราผ่านมาฮะ
The monasteries will be well guarded.
โอเค ไปกัน
By nothing more than priests and prayers, I'd wager.
เราจะหาวัตถุดิบ เพื่อหมู่บ้านของเรา เอาละ ทุกคนเราถึงแล้วไปกัน ปล้นสะดม อย่างตรงไปตรงมา
All ashore! Take what you can and be swift about it.
ทุกคน เอาทุกอย่าง
Slay every last.
Location
What's this about?
Message อะไรวะเนี่ย
Now what?
ทหาร อุ้ยอุ้ย อุ้ย
And kill those guards!
โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบอีกที
Kill you!
ขอลบก่อนขอลบก่อน อะไรวะเนี่ยอุ้ย What the มันโดนยิงทีเดียว เอออุ้ย โอ้โห ขอดีโอ้โห บ้าบอ โอ้โห เออ โอ้โห เออโอ้ย เออ มา มีคนมาว่าแล้ว โอ้โห เอาละฮะหลังจากที่เราดันทุรังมานานที่จะไปบุกตรงนี้เพราะว่ามันมีสีทองเยอะเหลือเกินที่เราผ่านมาแต่ว่า ทุกคนเห็นทางขวาไหมฮะ Suggested Power 160 แต่ power ของเรานั้น 25 ว่ะ แต่ข้างหน้าเนี่ยที่มันใกล้เราที่สุดนะที่แต่ว่าตอนแรกผมไม่ได้ไปเพราะว่าคิดว่าอยากไปตรงนู้นก่อนไงจะได้เก็บมาเรื่อยๆข้างหน้ามันน่าจะ Suggest Power แค่แบบ 20 มั้ง น่าจะสู้ไหวอยู่ ลองดูจะไม่ประมาทแล้วกันฮะเพราะว่าเมื่อกี้เจ็บมาหนักเหลือเกิน เจ็บมาหนักมากๆโอเค ไปกัน โอ้ดิโอ้ดิ ไป ลองยิงดูก่อน ไม่ได้ไม่ได้ ถ้างั้นก็ ป่าขวานละกัน มันต้องโดนสักคนแหละโดนไหมเนี่ยโดนบ้างวะ โอ้เดี๋ยว ไม่ไว้ใจอุ้ยตีเข้าตีเข้าอุ้ยตีเบากว่ากันเยอะ หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว มันทะลุกาดยังไงวะ เออ มันกดค้างปะเจาะกาดอะ เออ เออหุยลืมกดสตัน สักทีขอดู โอ้โห เต็มอก แน่นอก ขอรูทก่อน อุ้ยอุ้ยสตันพอดีอุ้ยเออ หน่อยแล้วกันนึกว่านายเป็นหัวหน้าซะอีกนะฮะอุ้ยข้างหลังเหรอยืนบื้ออะไรเราฮะ ฉันก็แน่นอก อุ้ยโอ๊ยอุ้ย แน่นอกอีกคนสินะ เป็นไง นี่สิเอออุ้ย ดีกว่าเดิมเยอะเลย120เมื่อกี้ไป ไอเจอ160มา นี่แน่นอกรัวๆ แน่นอก อุ้ย ทำเพื่อนอุ้ย แน่นอกเออกดไม่ติดโอ้โห อันนี้แน่นไหล
Give me a hand over here.
มาช่วยหน่อยเออ เบาไปหนึ่งเออ มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกคน อุ้ยมองไม่เห็นอุ้ยมองไม่เห็นใจเย็นเอออุ้ยแน่นอกว่ะเออ เออ อุ้ยอะไรเล่า ฮะ เออ โอ้โหแน่นอกเลยนี่สิความมันของจริง มา อะไรของพวกนายฮะ เออ เออ ก็แค่แน่นอกสินะ ของอยู่ไหนฮะ ของอยู่ ตรงนี้ มาทุกคนช่วยกัน เก็บไป วัตถุดิบ จัดไป สวย2 อันแล้วค่ะ อุ้ยอย่าบังสิ เอาละทุกคน เอาละ คุณน้าข้ากลับมาแล้วพร้อมกับเสบียงที่เจ้าต้องการยังไงล่ะวัตถุดิบหลากหลายมากๆข้าไปเสียเวลาอยู่นานเลยโทษทีที่ข้ามาช้า
Back so soon. And with good news, I hope.
สร้างตรงนี้ให้ยิ่งใหญ่ขึ้น หมายถึงสร้างคล้ายๆกับเวิร์กช็อปโรงตีเหล็กนั่นแหละที่ผมจะสื่อ เอาว่า blacksmith
Ah, this is wonderful, Eivor.
โคตรเจ๋ง
A forge bigger and hotter than my old forge back in Fornburg.
เอาละสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้
Come visit me anytime. For weapons and gear, there is no man better than me.
ขอบคุณทุกคน ที่ติดตามชมมา จนถึงตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ
I will, Gunnar.
part นี้
Have no doubt.
สวัสดีครับ
Hello. What have you got? I can get you that one.